กราบสวัสดีพี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตใหม่นะครับแพ็คพิทักษ์ราชาที่ถูกเนรเทศแล้วก็จี้เครื่องรางปืนหมัดนะครับก็เป็นจี้เครื่องรางซูเปอร์นะครับที่เข้ามาใหม่ในอีเวนต์รอบนี้นั่นเองนะครับก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าจี้เครื่องรางแต่ละชิ้นมีความสามารถอะไรยังไงกันบ้างนะครับโอเคตัวแรกนะครับผมจะขอพูดในส่วนของตัวซูเปอร์นะครับซูเปอร์เนี่ยถ้าอัปเกรดเต็มนะครับก็จะเป็นเมื่อตกแลนด์มาร์คของชั้นหรือก่อสร้างโอกาส 70% นะครับติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ที่เลือกนะ และเมื่อทอยเต๋าได้ double 3 ครั้งใน 1 turn โอกาส 95% นะครับย้ายไปยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับแล้วก็โอกาส 45% ป้องกันขังคุกของฝ่ายตรงข้ามนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างนำมา support กับมันวอนได้ดีเช่นกันนะครับแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ของจี้ด่านตรวจที่สูงที่สุดแล้วในเซิร์ฟณตอนนี้นะครับ เรามาดูรองลงมาแบบถ้าไม่เติมเงินล่ะนะครับถ้าไม่เติมเงินจะอยู่ที่ 65% นะครับในการติดตั้งด่านตรวจแล้วก็เบิ้ล3ครั้ง 90% แล้วก็กันขังคุก 40 นะครับโอเคก็ถือว่านำมาเล่นกับมันวอนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัวถัดมานะครับขวัญใจของเดทนะครับใครเป็นสาวกเดทนะครับจี้ชิ้นนี้มาให้หากันแล้วนะครับนั่นก็คือปืนหมัดหุ่นไล่กานะครับความสามารถก็คือโอกาส 60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันนะครับอีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 75% ผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับอันนี้ก็เป็น skill ปืนหมัดนะครับแล้วก็ เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอกาส 70% นะครับเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กานะครับถือได้ว่าเป็นจี้3 skill ที่ combo กับเดทได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ลงตัวด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่มีเดทเวอร์ชันเก่าแล้วก็ Prestige Date นะครับตัวสีขาวอะนะครับสามารถนำไปเล่น support กับเดทได้อย่างลงตัวเลยนะครับ จี้ถัดมานะครับเรามาหากันดีกว่านะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันจะ combo กับแล้วก็เหมาะกับการ์ดใบไหนกันบ้างนะครับ ราชาที่ถูกเนรเทศบอดี้การ์ดนะครับความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที2ครั้งขึ้นไปใน1 turn นะครับโอกาส 80% ส่งไปเกาะร้างนะครับจำกัด2ครั้งนะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับทำการทาสีหรือว่าทำลายอาคารนะครับโอกาส 70% นะครับที่จะทำการป้องกันนะแล้วก็มี skill กันวิกให้นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามเกิดคำเตือน victory โอกาส 90% ขังคุกฝ่ายตรงข้ามจำกัด1ครั้งนะครับโอเคนี้ผมก็คิดว่า เอามาเล่นกับตัวอะไรอะ โคลเหรอโคลผ้าไพมณีใช่ไหมแต่ว่าปกติเขาก็นิยมใช้เป็น รองเท้าติดปีกโคกันอยู่แล้วนะครับใน meta นี้แล้วก็พวกไมกุหลาบต้องสาบนะครับอันนั้นจะได้ detail แล้วก็เป็นผลประโยชน์ที่ดีมากกว่านะครับที่ผมมองนะไอตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีใครนิยมใช้เท่าไหร่นะผมว่านะครับในเซิร์ฟเกาหลีไม่ค่อยเห็นเลยนะเหมือนเซิร์ฟไทยเขาพยายามยัดจี้เครื่องรางให้เข้าได้ไวๆนะครับเพื่อที่มันจะได้ตามแบบ ตาม patch การ์ดตัวละครให้มันทันๆนะครับอันนี้เข้าถูกต้องแล้วแหละนะครับก็คือพวกจี้ที่เอาไว้ support พวกมันวอนแล้วก็ตัวของเดทอะไรเงี้ยนะครับเดทเนี่ยมันเพิ่งจะเอาเข้ามานะครับแต่ว่าเดทมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้จี้ชิ้นนี้โดยซะทีเดียวนะครับโอเค วิธีการตามหานะครับก็คือเราต้องรวบรวมตัวนี้นะครับเป็น Super High Tech Chip Set นะครับก็ ใช้ทั้งหมด5ชิ้นนะครับแล้วก็มีจี้เลหลังด้วยนะ จี้เลหลังรอบนี้ก็จะมีเป็นขุยวิญญาณนะครับป้ายบ่อน้ำแล้วก็การ์ดเชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาปนะครับโอเคก็ใช้5อย่างเท่ากันเลยใช่ไหมเท่ากันนะครับไอชิป5ชิ้นเนี่ยหาได้จากไหนก็คือต้องรวบรวมนะครับเป็น High Tech Chip A บวกนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนปีก A แล้วก็เป็นชิ้นส่วน Jet A นะครับอย่างละ2นะก็ตีไป10ชิ้นนะครับก็สามารถปิดอีเวนต์ได้เลยนะครับในเลือกใน1ใน2อย่างนี้ได้นั่นเองนะครับโอเค ปิดเสียงแล้วนะครับ <laughs> มาดูก่อนนะครับว่าปิดเสียงหรือเปล่านะ โอเค โดนฉลองนี่หาจากไหนฮะ เขาหาจากไหนฮะอยากรู้ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้อีเวนต์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคิดว่า พี่ๆน่าจะช่วยประกอบการตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับอีเวนต์ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะว่า มีอะไรบ้างนะครับอ๋อนี่ไง ตัวเนี้ย เป็นแสงใช่ไหมอ๋อ99บาทไม่ใช่อันนั้นนะครับ การเรียกขโมยการ์ดดวงนี่ไม่เกี่ยวอยู่ไหนอะ ไอเติมซูเปอร์มันอยู่ตรงไหนอะ ตัวนี้ใช่ไหมเติมซูเปอร์รู้สึกว่าจะอยู่99บาทนะครับ แสง เน้นขายอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> เอ้ยไม่ใช่สินี่ไงตั๋วซูเปอร์มันอยู่ที่69บาทนะครับขออภัยแถมอันนี้ด้วยนะเนี่ยกล่องปาร์ตี้วันเกิดนะครับอย่าลืมไปทำภารกิจกันนะครับเนี่ยมันจะมีเพิ่มมาใหม่นะครับตัวนี้ ในกล่องมันได้อะไรเดี๋ยวมาเปิดให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ login เข้าเกมเมื่อกี้เนี่ย ครบรอบ10ปีอ๋อนี่ไงมันให้เลือกพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปแลกเป็นในหน้าต่างตัวนี้นะครับ เอาไม่ใช่ข้างล่างตัวนี้นี่ก็คือ3อันแลกได้เป็นตัวเค้กนะครับ เค้ก S เนี่ยก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแลกสิ่งที่เราต้องการนะครับเนี่ยผมก็อาจจะแลกเป็น 1,000 เพชรนี่แหละนะครับทุกๆการสะสมนะแต่ว่า3ชิ้นมันก็สามารถแลกได้หมดนั่นแหละนะครับเพราะว่าได้รับเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีไอเทมเป้าหมายอยู่นะครับเพราะเป็นการสะสมนั่นเองนะโอเคก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากแล้วนะครับผมคิดว่า น่าจะช่วยพี่ๆประกอบการตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคสำหรับพี่ๆท่านใดที่เป็นเมนมันวอนนะครับก็แพ็กพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งช่วยพี่ได้นะครับก็คือสามารถนำไปเล่น combo กับมันวอนได้อย่างลงตัวนะครับเดทนะครับปืนหมัดหุ่นไล่กาเท่านั้นนะครับสามารถประหยัดช่องจี้ได้ถึง2ชิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนหมัดเพชรหรือว่าหมวกหุ่นไล่กาอย่างเงี้ยนะครับใส่แค่สล็อตเดียวปืนหมัดไปแล้วก็เปลี่ยนหมวกได้เลยนั่นเองนะ ส่วนราชาที่ถูกเนรเทศบริการผมมองว่า มันยังไม่มีการ์ดที่เหมาะสมกับมันอะเพราะว่า meta เนี่ยเขานิยมใช้ไปเป็นพวกเกาะลอยฟ้าเนรเทศนะครับหรือว่าจะเป็นพวกจี้กันวิกแนวอื่นแล้วก็ออฟกันวิกแบบอื่นกันซะมากกว่านั่นเองนะครับโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าจะเป็นยังไงวันนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนสวัสดีครับ